สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พามาดู บ่อนะครับ สะสมทบ สองพันห้าร้อย ที่เพิ่งขุดไปช่วง ต้นปีนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา สามสี่ เดือนนะครับ หลังจาก เจอฝนหนักคืนเดียวครั้งแรกเลยนะครับ <laughs> มาดูความเสียหายนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ทำการป้องกันไว้ก่อนที่จะฝนจะมานะครับ บางทีก็จะเอาไม่ทันนะครับ อย่างนี้เป็นแปลงนี้บ่อนี้เป็นของพี่ชายนะครับ ที่ยื่นขอไว้ จากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ เห็นไหมครับร่องรอยความเสียหาย มันเกิดจากน้ำนะครับ น้ำฝนตกหนักนะฮะ ซึ่ง มวลน้ำเวลารวมตัวกันมันไหลลงบ่อนะครับ มันจะเป็นร่องเลยเห็นไหมครับ ความเป็นร่องมันก็เซาะกัดเซาะนะครับ ยิ่งถ้า ขุดเป็นแนวไม่มีการ slope นี่ยิ่งแย่เลยครับ พังทลายลงไปเลยแน่นอนนะครับ สำหรับการป้องกันนะครับ ก็มีหลายวิธีนะครับ อาจจะปลูกของผมที่ใช้อยู่ก็คือปลูกแนวตะไคร้นะครับ ปลูกระยะถี่เลยนะครับเป็นแนว เป็นแนวกำแพงห่างกันสักสิบเซนสิบเซนสิบเซนเลยครับยึด นะครับ เกาะบริเวณขอบบ่อไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีขอบขอบบ่อก็ทำนะครับ เป็นคลองไส้ไก่น้อยนะครับ เพื่อป้องกันให้น้ำนะครับ ไม่ได้ไหลลงบ่อโดยตรงนะครับ ให้ไหลตามคลองที่เราขุดไว้นะ บังคับให้ลงแค่จุดเดียวนะครับ ตอนนี้พี่เขาก็เพิ่งแก้ปัญหานะครับ เอาดินนะฮะ มาถม ดินบ่อนะครับ เพื่อป้องกันน้ำไหลลงบ่อนะครับ เป็นแนวกำแพงไว้ ซึ่งมันก็พลาดไป แต่ก็ต้องป้องกันป้องกันไว้นะครับ ถ้าไม่ทำไว้ก็ บ่อก็จะยิ่งพังไปกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เอา รถไถนะครับ มาไถดินเป็นคันคูเล็กๆนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหลลงบ่อโดยตรงนะครับ เป็นทาง บังคับน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปลูก ผักปลูกอะไรไว้รับประทานเองนะครับ ก็หลาย ปัจจัยนะครับ ที่ ชาวบ้านขุดบ่อนะครับ ขอสระโครงการแล้ว ปรากฏว่ามีบ่อแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เกิดจากการดูแลรักษาบ่อไม่ดีเท่าที่ผม สังเกตนะครับ บางทีขอเขา ขอ หน่วยงานรัฐเขามาขุดให้ สองพันห้าร้อย เราก็จ่ายสมทบไป แต่เราไม่ได้มีการดูแลการป้องกันนะครับ ความเสียหายเวลาบ่อมันเจอฝนก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ จริงๆเราก็ควรจะรีบ หาตะไคร้หาหญ้าแฝกมาปลูกนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งล้นๆอย่างเงี้ยเจอฝนหนักๆเข้านะครับเพื่อนๆลองคิดตามนะหมดฤดูฝนนะครับ ขอบมันสไลด์ลงมานะครับ บ่อเนี้ยสามเมตรนะครับ เจอฝนแรกลงไปนะครับหมดฤดูฝนมันก็ตื้นเขินลงไปเหลือสองเมตรนะครับขอบมันพัง นะครับ พอขอบพังเหลือสองเมตรพอเข้าหน้าแล้งมันก็เก็บน้ำไม่อยู่แล้วครับเพราะว่าบ่อมันตื้น พอมัน เอียงมากๆพังมากๆบางทีชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างเงี้ย ช่วงหน้าแล้งควายควายเขาก็ลง ไปกินน้ำมันก็เหยียบเข้าไปอีก ก็ทำให้บ่อ ไหลนะครับ ขอบบ่อพังเข้าไปอีกนะครับ นะครับ ขอบบ่อพังเพราะปีที่สองก็หนักเข้าครับ จากสองเมตรนะครับมันก็จะเหลือแค่เมตรเมตรกว่าๆนะ จากสระก็กลายเป็นหนองอย่างเนี้ย นะครับ มันซึ่งมันไม่สามารถที่จะ เก็บน้ำในหน้าแล้งได้นะครับ มันก็เพียงแค่เป็นหนอง มันก็ไม่ตอบโจทย์สุดท้าย ชาวบ้านเขาก็ไถถมเหมือนเดิม <laughs> ก็คือเป็นความล้มเหลวนะครับที่จะขุดบ่อฮะ เพราะว่าบ่อมัน แทบจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ หน้าแล้งไม่สามารถเก็บน้ำได้ก็ เสียที่นาความคิดแบบนี้เขาก็จะกลับมาในหมู่ของชาวบ้านครับ ก็ไถดินที่ยกขึ้นมากลับที่เดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการขุดที่ไม่ประสบความสำเร็จไม่บรรลุ เป้าหมาย ของ จุดประสงค์ของการขุดนะครับ แล้วเพราะฉะนั้น เราได้บ่อมาแล้วเราต้องรักษาสภาพบ่อไว้ให้ได้ครับ นะ ก็ต้อง มันอยู่ที่ดินด้วยนะครับเพื่อนถ้าดินทรายนี่ก็เป็นการยากนะครับ อย่างตัวนี้มันเหมือนเป็นดินเหนียวปนทรายนะครับเห็นไหมครับ พร้อมที่จะไหลเลยถ้ามีมวลน้ำมานะครับ เป็นเรื่องยากแต่เราก็ต้อง ทำการป้องกันนะครับ ก็คือ อย่าให้น้ำไหลลงบ่อโดยตรงนั่นแหละครับวิธีป้องกันเห็นไหมฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นนั้นเป็นลาดเอียงลงนะครับน้ำไม่ได้ไหลลงตรงนะฮะแต่ว่าเกิดจาก น้ำฝนที่ตกกระทบมันก็ยังมีร่องอยู่นะครับแต่มันจะไม่รุนแรงเหมือนฝั่งนี้เห็นฝั่งนี้มันเป็นน้ำไหลลงโดยตรงนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาประสบการณ์มา แชร์เพื่อนๆสำหรับคนที่จะคิดจะปลูก คนที่คิดจะขุดบ่อนะครับก็ลอง หาวิธีป้องกันดูนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม